กราบสวัสดีคุณครูและเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับส่วนประกอบของหม้อหุงข้าวจะมีอะไรกันบ้าง เชิญรับชมและรับฟังกันด้วยนะครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ หนึ่ง ปลั๊กเสียบใช้เสียบเข้ากับเต้ารับ เพื่อให้กระแสไฟฟ้าเคลื่อนที่ผ่านเข้าสู่หม้อหุงข้าว สอง ชุดควบคุมการทำงานทำหน้าที่ในการควบคุมการทำงานของหม้อหุงข้าว โดยมีสวิตช์ในการกดเพื่อให้หม้อหุงข้าวทำงาน ต่อไปจะเป็นไฟแสดงสถานะนะครับ หลอดไฟสีแดง คุก แสดงสถานะกำลังหุงข้าว หลอดไฟสีเหลือง วอร์ม แสดงสถานะการอุ่น สาม ฝาด้านใน ทำหน้าที่ในการปิดหม้อชั้นใน เพื่อป้องกันความร้อนออกขณะหุงข้าว สี่ คานบังคับเวลากดสวิตช์ เมื่อกดสวิตช์ คานบังคับจะดันสปริงขึ้นไปแท่งแม่เหล็กที่ติดอยู่ด้านล่างของสปริง จะดูดแท่งเหล็กเฟอร์ไรต์ที่ติดอยู่ด้านบนของสปริง ในขณะนี้จะทำให้หน้าสัมผัสติดกัน ทำให้กระแสไหลผ่านหน้าสัมผัสเข้าสู่วงจรการหุงจนถึงแผ่นความร้อน ห้า แผ่นความร้อนจะอยู่ที่ก้นของหม้อ ทำหน้าที่ให้ความร้อนในการหุงข้าว หก หม้อชั้นใน เป็นภาชนะที่บรรจุข้าว และมีหน้าที่รับความร้อนจากแผ่นความร้อน เพื่อทำให้ข้าวสุก เจ็ด หม้อชั้นนอก ทำหน้าที่เป็นโครงเพื่อให้หม้อชั้นในใส่เข้า และมีหูจับสำหรับยกเคลื่อนย้ายได้ และที่ก้นของหม้อจะมีชุดให้ความร้อนประกอบยึดติดอยู่ด้วย แปด เทอร์โมสตัท เป็นแม่เหล็กยึดติดอยู่ที่ก้นของตัวหม้อชั้นนอก ทำหน้าที่ควบคุมอุณหภูมิในการหุงข้าวให้พอดี ไม่ให้ร้อนมากจนเกินไป เก้า สายไฟ ทำหน้าที่ส่งผ่านพลังงานจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่ง กระผมขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับ ถ้าข้อมูลคลาดเคลื่อนหรือผิดพลาดประการใด กระผมต้องขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ